ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมสายฟ้าพาไปทัวร์ครับ EP นี้อยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับ ทางก่อนขึ้นเขาท่าบั้งไฟหวานครับ อยู่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ มาตรวจเช็ครถแทรกเตอร์ L4018 นะครับ รถคันนี้ติดชุดบุ้งกี๋ครับ รถใช้งานอยู่ที่ 406 ชั่วโมงนะครับ ครบกำหนดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีนะครับ ก็เลยสิเอารถเข้าฮ่มนะครับ เพื่อสิเปลี่ยนน้ำมันให้ลูกค้านะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิขยับรถไปทางหน้าครับ ช่างรวยกดเบรกให้เบิ่งนะ อีกครั้งหนึ่ง โอ้ คือห่างหลายแท้ ที่ดิฟยังขนาดหนักหน่อยเนาะ
กดเบรกได้แล้วมันบ่
ตัวปรับตั้งตัวนี้ โอเค เบอร์ 14 ขันน็อตล็อกสองฝั่งออกนะครับ แล้วก็ขันแกนตัวกลาง ถ้าง่ายๆก็นอนเฮ็ดเลยครับ กดเบรกให้แน่ ตึงบ่
ยาน
ยานเตะ ปล่อยก่อน กดบ้างนะ ตึงวะ ตึงโพดเตะ ให้มันทอกันนะ โอเคแล้วบ่ ล็อกเลย โอเค ลงทอกันละ เอาน้ำมันลูบหน้ายางก่อนบ่ครับ
แม่น ค่อยสิรวยครับ
ค่อยสิรวยดิ บ่เข้าติเลย อย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น บ่ได้ตื่นเต้นดอก ตื่นกล้องมันบ่ เรียบร้อยนะครับ ทำการทดสอบครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมิครับ ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์นะครับ ลองเบรกจักหน่อยด้วย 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 ลองเบรก ลองเบรก
ลองเบรก
เดินหน้าถอยหลัง เหยียบเบรกเบิ่งนะ โอเค เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ